สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว มามามาเหมือนที่พามากินยำวุ้นเส้นทะเลนะคะ มีหมึก มีกุ้ง แล้วก็มีฮอทดอกนะคะ ยำวุ้นเส้นรวมๆนะจ๊ะ รวมหมายถึงอยากกินอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ <laughs> แค่นั้นเองง่ายๆนะคะ วันนี้ติ๊กไม่โชว์กินนะ แต่ติ๊กมาอวด มาอวด มาอวดจ้าว่าติ๊กทานอะไรนะคะ ช่วงนี้ขอเป็นคลิปสั้นก่อนแล้วกันนะ เกิดอาการเหนื่อยจ้ะ <laughs> นี่เลยค่ะ ยำวุ้นเส้นนะคะ ยำวุ้นเส้นรวมนะจ๊ะ เป็นอาหารทะเลนะคะ วันนี้นะ เน้นทะเลเลย ไม่มีหมูสับนะคะ อยากกินปลาหมึก อยากกินกุ้ง อยากกินฮอทดอกนะคะ ก็ทำตามที่เราอยากกินนั่นแหละค่ะ อยากแบบนี้ก็เฮ็ดเป็นสันค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะมาอวดอะไรอีกนะคะ ขอบคุณทักทุกคอมเมนต์ ทุกแชร์ ทุกไลค์นะคะ ไปหาผู้ใดสาก็ขอประทานอภัยด้วยจ้ะเด้อนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่าย ถ่ายทำคลิปต่อไปจ้ะ สำหรับวันนี้ติ๊กขอตัวทานก่อนนะคะ บายบาย